สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม นี่เรามาอัปเดตอาการพี่เลิศอีกเหมือนเดิมนะครับ แม่ถ่ายเป็นยังไงบ้างถ่ายปกติดีไหม
ถ่ายปกติแล้ว
ถ่ายปกติแล้วยังเจ็บแต่ขาเนาะ
เจ็บขาอยู่
ขายังตึงอยู่ครับผมขายังตึงอยู่พี่เลิศ ไม่รู้ โอ้เป็นโรบอท <laughs> น่าสงสารจังลูกเอ้ยสวัสดีครับพี่น้องแฟมิลี่ไทยปกติแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ถ่ายเป็นปกติแล้วครับผมแต่ อาจจะยืนเงาๆอยู่นิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเนาะยุงก็เยอะหนาวด้วย อาการดีขึ้นแล้วครับยังเหลือแต่ ขาหน้าขาขวา เส้นยังตึงอยู่
ครับก่อน
เห็นกล้วยมาตาเหลือกเลย
กล้วยไม่ดีสวัสดีครับ
แม่หมอว่ายังไง หมอว่ายังไงบ้างหมอ
หมอเจาะเลือดไปแล้วแต่ยังไม่ทันได้รู้ผล
แล้ว ผลเลือดก็น่าจะรู้พรุ่งนี้หรือเปล่าเนาะ
ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงน้องเลิศ
เมื่อคืน ยืนหลับเอาครับไม่กล้าทิ้งตัวลงนอนกลัวตัวเองลุกขึ้นไม่ได้ครับพี่เลิศ
วันนี้ก็คงจะยืนอีกนั่นแหละ
ยังเลยครับผมขายังไม่หายเลยยังงอไม่ได้เลยครับผม ขอให้หนูเป็นแค่วันสองวันพอนะลูก เราจะไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อนๆ
โอ้ตาย
สวัสดี FC ทั้ง100กว่าท่านนะครับ ไม่เร็วครับป้าแขกเป็นก้อนแล้วครับแต่ยังไม่
แต่ขางอยังไม่ได้ แต่ดีกว่าเมื่อคืนนั่นแหละ
ครับถ่ายดีกว่าเมื่อคืนอาการก็ดีกว่าเมื่อคืนอยู่ครับผม นี่เขาก็พยายามเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆครับผม ยืนหลับเอาครับวันนี้ก็น่าจะ ไม่กล้าทิ้งตัวลงนอนอีกตามเคยนะครับผมเพราะว่าขายังงอไม่ได้ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม ทั้ง110ท่านนะครับผมสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ขอบคุณครับ กินได้ครับแม่ดิว น้องก็กินได้ปกติครับ เฮ้ยโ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 ย
กล้วยตัวนี้หมอไม่ให้กิน
โอ้ยตัวไหน กล้วยไข่ อ๋อให้กินแต่กล้วยน้ำว้าก่อน หนูป่วยหนูต้องกินกล้วยน้ำว้าก่อนนะลูกนะ เออ ว่าอยู่ทำไม ไม่สว่าง เหมือนกล้องจะเอียงอะ แม่หมอให้ยามากินบ้างไหม หมอได้ให้ยามากินไหม
ยา
หมอให้กินแต่ยาถ่านก่อนครับ ก็เจาะเลือดไปแล้ววันนี้ ก็รู้ผลก็น่าจะ พรุ่งนี้หรือเปล่าครับผม ไม่ถึงเสาร์ครับ ไม่ถึงเสาร์ อยู่นี่ นอนเฝ้าครับป้าจี๊ด น้ำก็ไม่ได้อาบ บรรยากาศหนาวเลยไม่อาบน้ำ สวัสดีครับพี่กาฟิล ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับพี่โนบาสวัสดีครับป้าแขก รีบหายลูกรีบหายจะพาไปขี่รถ10 ล้อเล่น เร็วๆนี่10 ล้อจอดไว้บ้านเราด้วยนี่เห็นไหม แล้วแม่เนาะ10 ล้อจอดไว้บ้านเราด้วยนี่ มี10 ล้อจอดไว้อยู่บ้านด้วยครับ <laughs> อะไรไม่อาบตอนค่ำแต่อาบตอนเช้าครับผม ต้มน้ำไว้อยู่ครับต้มน้ำไว้อยู่ประคบขายังแม่
ประคบแล้วพ่อประคบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครบ พอประคบแล้ว
ไปเฮ็ดแล้ว หมดแล้วมื้อเช้าเช้ายัง
มีเศษหินเล็กน้อยครับผมแกะออกเมื่อวันที่ไป ทอดกฐิน ดูตาเหลือก อย่าโตเป็นหนุ่มแล้วตัวนี่ สวัสดีครับ ให้ยาถ่านกินครับพี่ตุ๊กตา เจ็บตรงขาครับ ใช่ครับผมรวบยอดหมด เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย เออเออเออกี้อยังมากวนพูดอุ้ย มึง อะไรกินเขาไปกินเขาไป เดี๋ยวเลยไปกินข้าวเลยลักกี้ลูก แมนครับ ใช่ครับผมมองตาละห้อยเลย กินได้ครับผมวันนี้กินทั้งวันเลย ใช่ครับยังกินได้ครับกินได้ตลอด นี่ หนึ่งไปกินแล้ว กินไม้บ้างกินหญ้าบ้างครับโอ้โหหนุ่มรอด ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ หมอบอกว่าอาการน้องน่าจะถ่ายท้อง จะยืดตัวนะครับผม จะ ยืดตัวเป็นหนุ่ม จะโตเป็นหนุ่มแล้วลูกชายแม่ๆจะโตเป็นหนุ่มแล้วครับ10 ปีข้างหน้าก็จะโอ้ โตเป็นหนุ่มแล้ว สูงใหญ่ น้องเพิ่งเป็นครั้งแรกครับผม4 ปี ถ่ายเป็นก้อนครับพี่แต๋วถ่ายเป็นก้อนครับ ถ่ายเป็นก้อนปกติมันก็ถ่าย ตอนที่ยังไม่เป็นอะไรนะครับ น้องยังถ่ายเป็นก้อนอยู่นะครับ ป้าบีป้า เดี๋ยวคืนนี้จะให้แม่ๆเฝ้าพี่เลิศดูนะครับผมดูอาการพี่เลิศไปเรื่อยๆนะครับ แม่นครับผม คันยืดตัวได้แล้วก็โอ้ สูงกว่าปูนอีกทีนี้ พาเดินครับผม พาเดินบ้างปล่อยให้เขาเดินเองบ้างครับผม ถ่ายปกติแล้วครับแต่ก็ยังเหลือแค่ขานะครับผมขาที่ยังไม่ เส้นยังไม่ คลายตัวนะครับผม แต่ก็ประคบ แล้วนะ กินแล้วครับผมกินแล้ว ต้นเหลื่อมก็ไม่ให้กินแล้วนะครับผม น้องก็กินทั้งวันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม พี่ฟ้าครับ พี่ฟ้าขายาว ลูกพ่อดอย พี่ฟ้าขายาว ร่าเริงครับ ร่าเริง กินได้ปกติครับ แต่น้องก็จะง่วงๆ หน่อย เพราะว่า แม่ กินยาถ่านยัง เช้า เที่ยง เย็น ยาถ่านไม่กินเลย หมอบอกให้กินยาทาไอ้หัวนั่น โอ้ย ให้กินยาถ่านนะครับผม เช้า เที่ยง เย็น ขอบคุณครับ <laughs> นานๆ ทีพี่เลิศจะได้ออกไปเต้นหน้าฮ้านนะครับผม ก็จัดเต็มสักหน่อย โอ้โห <laughs> ยังครับ ยังไม่หาย แต่ก็ดีขึ้นแล้วครับผม แต่ก็ดีขึ้นแล้ว โอ้ อันนี้ครับ นี่ เขาก็เดินได้ปกติครับ แต่พยายามไปทีละนิด ทีละนิด เหมือนเรากายภาพบำบัดนะครับผม <laughs> นี่กินหญ้าโชว์แม่ๆ เลยครับนี่ กล้องชัดไหมครับแม่ๆ กล้องชัดหรือเปล่า เก่งครับ วันนี้เก่ง เก่งมากเลยพี่เลิศของเรา เป็นขาเดียวครับผม เป็นขาขวาขาเดียว ขอบคุณครับ คุณสมพร <laughs> ใช่ครับผม เต้นเยอะไปหน่อย เส้นเลยตึง เต้นเยอะไปหน่อย เส้นเลยตึง เพราะว่านานๆ ทีพี่เลิศจะได้ออกไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนะครับผม นานๆ ที ยังเลยครับขายังไม่หายแข็งเลยยังเป็นโรบอทอยู่ ใช่ครับผมกินได้ถ่ายออก แล้วก็ ตดออกด้วยอย่างนี้ก็ดีใจแล้วครับผมร่าเริงอย่างนี้เราก็ดีใจแล้วครับแม่ๆใช่ครับผมขาบวมขาเขาใหญ่ด้วยครับขาเขาใหญ่ด้วยขาหน้าเขา ขาใหญ่เหมือนน้องดาว หุ่นป้อมๆเหมือนกันเลยครับแม่ๆ ก็ถ่ายเป็นก้อนปกติแล้วครับผมถ่ายเป็นก้อนปกติแล้ว แต่ยังเจ็บขาอยู่ขาเส้นยังตึงอยู่นะครับ ว่าไงครับ ยืดเส้นยืดสายด้วยนะลูกนะจะได้กลับ มาร่าเริงแจ่มใส จะได้ออกไปเล่นน้ำกับ พี่ๆ น้องๆนะลูกนะ <laughs> เหมือนจะง่วงนะครับนี่ เพราะเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนด้วยครับ ตอนเช้าขาก็สั่น โอเคครับขอบคุณครับ ยืนหลับกินหญ้าก็หลับ นะ พอปุ๊บมันก็ตื่น ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตอาการ แต่ผมจะตั้งกล้องไว้ให้แม่ๆ FC นะครับผมได้ดูอาการพี่เลิศกลางดึก ถ้าแม่ๆ FC คนไหน อยู่ ยันสว่างได้นะครับผมอยู่จนเช้าได้นะครับ ถ่ายปกติแล้วครับผม ถ่ายเป็นเขาถ่ายเป็นก้อนแล้วนะครับผมแต่ยัง ก้อนยังไม่ ละเอียดเหมือนแต่ก่อน อ๋อเขาจะถ่ายท้อง ยืดตัวครับผมจะโตเป็นหนุ่มแล้วลูกชายแม่ๆจะโตเป็นหนุ่มแล้วครับ แม่ แมรี่กลับยัง
บ่สิกลับมื้อเช้า
แม่รีกลับพรุ่งนี้เช้านะครับ
จะเช้าจะแลงก็บ่ฮู้ฮู้แต่มื้ออื่น
แกบอกว่ากลับพรุ่งนี้เช้าไม่เช้าก็เย็นครับ ไม่ไหวหนูก็นอนลูกทิ้งตัวลงนอนเลย
แต่ตอนไหนตอนค่ำหรือตอนเช้ายังไม่ทันได้ถามเลย
ถ้าหนูไม่ไหวหนูก็นอนเลยครับสวัสดีครับพี่เดือน ไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ทิ้งตัวลงนอนเลยลูก
มันว่าตะโคให้กินเลย
กินยาถ่านก่อนนะเดี๋ยวจะได้หายเร็วๆลูก
กินน้ำชา
เออดูยืนโยกว่าเอ้ยเพิ่นเห็นกล้วยเพิ่นยืนโยกเลยเดี๋ยว สวัสดีครับคุณพี่สรันพร ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าก็ไม่เคยเจอนะครับผม ก็น่าจะ ให้เส้นยืดก่อนยืดหยุ่นขาพับได้อะไรได้ครับเขาถึงจะกล้าทิ้งตัวลงนอน เฮ้ยดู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 ทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไรครับนี่ หืม หิวกล้วยยัง ยังเลยครับ
กินไปก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว เออ เออ แม่เร็วๆหน่อยผมหิว
กินแล้วนอนบ่ล่ะมื้อแลง ฮะ
แม่ถามว่ากินแล้วนอนไหม หนูจะนอนไหมลูกถ้าหนูกินแล้วหนูจะนอนไหม ขอเสียงหน่อยเร็วหนูจะนอนหรือเปล่า หืม ดีขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% ยังไม่ดีเท่าไหร่ สวัสดีครับ ถ้าหนูกินแล้วหนูจะนอนไหมลูก นอนนะเปล่า มาเสียงหน่อยเร็ว
บ่กล้านอนแล้ว
ครับก่อน กินแล้วจะนอนไหม เอาใส่ปากเลยเอาหมดแล้ว เออเออเออ
โอ้ยแม่ลี่แซ่บแฮงเนาะ
อร่อยเลยครับผม โอ้ย
ยานอน
เดี๋ยวก็หายแล้วลูกเดี๋ยวก็หายแล้ว เออดูนี่กินยาโชว์ด้วย กินยาโชว์ด้วยครับพี่เลิศ แม่นิโคก็นอนใกล้ๆครับผมนอนข้างๆกัน เมื่อคืนก็นอนเป็นเพื่อนเขาครับเขาจะทิ้งตัวลงนอนอยู่แต่เขากลัวเขาลุกไม่ขึ้นเนี่ยครับแม่ เมื่อคืนเขาก็จะทิ้งตัวลงนอนอยู่แต่เขากลัวเขาลุกไม่ขึ้นหรือเปล่า เนี่ยปกติไอ้ตรงท้องเขานะครับเนี่ยจะย้วยลงมา เนี่ยครับผมอยู่ตรงเนี้ย ไม่ซีเห็นหรือเปล่าครับ เนี่ยครับผม ท้องเขาตรงนี้ แต่ก่อนเขาจะย้วยลงมานะครับนี่เขาจะย้วยลงมาประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่ม ยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นแล้ว อ้วนนะ พุงยังไม่ยุบเท่าไหร่เลยครับนี่ หนูกล้านอนไหมลูกเมื่อคืนนี้ กล้านอนนะเปล่า ดูตาทำตาละห้อยละห้อย <laughs> มันน่าสงสาร เอามาจุ๊บมาจุ๊บก่อนนอนก่อนหนึ่งสอง รีบหายนะลูกจะได้ไปวิ่งเล่นกัน รีบหายนะครับ สวัสดี FC ทั้ง200กว่าท่านนะครับ <laughs> โอ้ถ้าให้นอนทับก็ผมก็ลุกไม่ขึ้นแล้วครับแม่ๆหนักตันกว่าๆแล้วครับนี่ไม่ใช่จะตัน4ตัน5แล้วบ่ กลมดิกเลยแต่ก่อนน้ำพุงเขาออกมาประมาณนี้ครับแม่ๆเนี่ยครับออกมาประมาณนี้ จะถ่ายท้องจะยืดตัว จะโตเป็นหนุ่มแล้วดังก็เริ่มโด่งแล้วครับ ให้ครับผมเดี๋ยวผลเลือดก็น่าจะออกพรุ่งนี้ ดูตาเหลือกเลย ตาเหลือกเฉยเลย ในขาที่5ก็ออกมาโชว์แม่ๆด้วยครับนี่ สวัสดี FC ทั้ง222ท่านนะครับผม สวัสดี FC ทั้ง216ท่านด้วยนะครับ ท่านใดที่ผมไม่ได้นะผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยครอบครัวน้องเลิศลักษณ์นะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจ น้องเลิศลักษณ์มาตลอดนะครับแม่ๆ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ อะไรอ้าปากผมหิวกล้วยใช่ไหมลูก ดินก็สีชมพู ร่าเริงแจ่มใสนะลูกนะพรุ่งนี้เช้าออกไปวิ่งเลย ผู้ชายหุ่นหมูใช่ไหมลูก ผู้ชายหุ่นหมูใช่ไหมครับ เดินทีเหมือนช้างป่าครับแม่ๆเนื้อหนังเขาแบบเขาอ้วนเขาหนาเหมือนช้างป่า ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ง่วงแล้ว แม่ง่วงแล้วครับ ทำตาหลังห้อยใส่แล้ว ง่วงยังลูกง่วงก็นอนเลยครับหลับตาเลย ทำตาละห้อยใส่ อู้ <laughs> เดี๋ยวก็หายครับ เดี๋ยวก็หายลูก เดี๋ยวก็หายนะครับ เดี๋ยวก็หาย โอ้ย หาเพิ่นย่างบ่ได้ เพิ่นก็อยากสิย่างมาหาอยู่ อยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะลูก พ่อกับแม่ก็อยู่นี่ล่ะ โอ้ <laughs> ดูทำตาละห้อยใส่เลย <laughs> ง่วงแล้ว ไอ้ นอนชะลา หลับตาอ้ายสิกล่อม คันเจ้าบ่นอน บ่ให้กินกล้วย อะไร อะไรครับ ตาเหลือกทำไมลูก <laughs> หัดเดินครับ หัดเดิน นี่ ขาบวมมาครับนี่ แต่ว่าหายครับ หลับแล้ว ว้าย หลับแล้ว ง่วงแล้วครับ ง่วงแล้ว ตาจะหลับแล้ว สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ จะหลับแล้ว โอเคครับแม่ๆ เดี๋ยวเราทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับผม ไปทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องรุ่งฟ้านะครับ ที่มาให้กำลังใจพี่เลิศนะครับผม ยืนหลับเอาแล้วนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับแม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดให้แม่ๆ FC ได้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวทานข้าวก่อน อาบน้ำทานข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ